มาแล้วครับอีก2ตัวพี่น้องกุเลาแล้วก็กระพง นี่ตัวสวยๆเลยพี่น้อง ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนครับผม เป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวจะขยับครับขยับไปหน้าประตูเพราะมาตกปลาเล็ก ครับ เดี๋ยวผมก็จะตี ปลาใหญ่เนาะ ตอนนี้น้าเติ้ลเอาขึ้นมาแล้ว2ตัวฝั่งนู้นนะกระพงครับ2ตัวแล้วแล้วก็กุเลา ไปเดี๋ยวผมจะลุยเลยครับ ไปครับลุยครับ หน้าไปได้2ตัวแล้วไม่น่าเติ้ลหรอกครับหน้าอย่างนี้มาใหม่ครับเดี๋ยวจะไปถามซื้อที่หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ้งป่าครับมาแล้งหมดละ ต้นกลับหมดละครับ เดี๋ยวผมไปใส่ตัวเก่าแล้วพี่น้องตัวนี้ตัวหมานนี่ นี่ครับแต่ว่าเอ็นผมมันพี่อีผมมันมีปัญหาจังหน่อย มันมักเป็นขุยครับพี่น้อง ต้องเบิ้งเรื่อยๆครับ นะครับลุยเลยครับ มันหมานด้วยมือนี่ ปลาอะไรครับ กระพง ไม่แล้วครับผมตัวที่3ครับเช้านี้ ฝั่งนู้นครับถ่ายไม่ได้มันไกล ใจเย็นครับนะ ใจเย็นใจเย็น กระพงไซส์เล็กครับ ไม่ถึงโลครับเนี่ย สามตัวแล้วเหรอ
สามตัว
โอ้โห
ยืนถูกที่ มันตบลูกปลาไง มันไล่ลูกปลาปุ้มเราวิ่งมาเลย แต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่เป็นฝูง แต่คือเราไล่นะคือเราไล่แต่ไม่กัด
ระวังกัดสายขาดเลยนะครับ เราชอบกัดสาย
เนี่ยผมยกสายอยู่เนี่ย ผมเห็นคลิปแล้ว เราตามสองรอบแล้วแต่ไม่กัด เหยื่อใหญ่ไป
มาแล้วครับพี่น้อง ครับ กำลังวัดอยู่ นะ เอา หลุดแล้ว ครับหลุดแล้ว หลุดแล้ว ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวแรกผมหลุดซ้ำ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับไปเบิ้งเพื่อนๆที่ตกกันตั้งแต่เช้ามาครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา9 โมงเช้าครับพี่น้องว่าตั้งแต่เช้ามาฮอด9 โมงเช้า จะได้ผู้ละจักตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับ มันย้อนแสงครับพี่น้อง อันนี้ปลาอยู่นี่นะครับในน้ำนี่ ปลาหน้าขนเสือที่มันสมท่านในหัวจักเสืออยู่ครับพี่น้องห้องก็หัวจักกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนละขอเบิ้งปลาครับ นี่ปลูกไว้ตั้งแต่เช้าครับฮอด9 โมงเช้าตั้งแต่6 โมง ฮอด9 โมงเช้าครับพี่น้อง วางน้ำมาบเลยพี่น้องเนอะ อย่าให้เบิ้งครับ นี่ โอ้สามแล้วครับพี่น้อง สามตัวแล้วครับ
ขึ้นแบบนี้น่าจะนวลจันทร์นะ
สามแล้วพี่น้อง โอเคนะครับ ปล่อยเพิ่นก่อนจะหลุด <laughs> สามตัวใส่สวยๆแล้วครับใส่มันโลนี่แหละครับพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะครับเขามาเองครับบ่ได้ปล่อย นี่ครับโอ้บ่เห็นดอกเนาะ ทีนี้
เช้าแนวเนี้ยผิวน้ำ3ตัวรวดเลย
นะ ทีนี้จะมาดูปลาของน้าโต้งครับ นี่ครับว่าได้สามตัวแล้ว
ล่ามอยู่ข้างพี่เสื้อชมพูอะ
ครับครับ นี่นะเจอเมื่อกี้สามตัวครับ กดไปสามตัวแล้ว ภายในเวลา2 ชั่วโมง นี่ ของน้าโต้งเดี๋ยวของน้าโต้งตรงนี้ ขออนุญาตทุกคนนั่นแหละว่าดูได้นี่พี่น้อง อันนี้ของน้าโต้งเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวลากมาให้ดู
หลุดไปตัวนึงอ่ะ
ฮะ
หลุดไปตัวนึง ของน้าหลุด2มั้ง
นี่ครับ สามครับผม ขออนุญาตเลยครับ นี่สามตัว สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้องงามๆเลยครับใส่ รุดไปแล้วครับสอง รุดสองตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาลงน้ำมันครับ ครับผมต้องถามชื่อทุกคนครับเพราะว่าท่านในหูจักกันพี่น้อง <laughs> มาใหม่เหมือนเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวปลาอ้อมบ่อเลยครับมื้อนี้ไปเบิ่งอ้อมบ่อเลย อันนี้ก็เราหนึ่งตัวครับของน้า ทางนู้นนะครับ เพิ่งได้หนึ่งตัวครับเรา ใส่ซ้ำแขนประมาณหา6 ขีดครับพี่น้อง ของน้าใช่ไหมครับ อันนี้ปลาน้าใช่ไหมครับ อ๋อคุณได้ตัวเดียวใช่ไหมครับ คุณได้ตัวเดียวนะ ครับผม
ตัวนึงหลุดครับ
โอ้หลุดไปตัวหนึ่ง
ไซส์สวยไซส์ประมาณเท่าๆกันแหละครับ
อ๋อครับครับครับ เอามันหมานนะครับ
ครับผมขอบคุณ
เป็นไงครับเต้ยได้ป่ะ
โอนมา2
เห็ดโคนสองตะกับสาม ปกติมันกินช่วงเช้านะหน้าประตูอะ
5ตัวครับมาดูตอน
ครับ จะอัดประหยัดมั้งคะ
อันนู้นเขายังได้เยอะกว่า แล้วน้าน้อยอ่ะ
ผมยังไม่ได้ทักตัวหลุดตัวหนึ่งก็หายไปเลย เดี๋ยวเดินดูนาๆทุกคนก่อนว่าได้ไหม
หมดอะไรนะขี้เกียจตีอยู่ปลอมแล้วนี่
<laughs> ของน้าได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับปลาประมาณ
ไหนครับมันย้อนแสงนะขอสลับนะ
หลายตัวอยู่ครับ
โอ้เห็ดโคนหลายตัวสวยๆเลยเนาะ
สัก10 กว่าตัวได้ครับ
ครับครับโอ้โหเอาแล้ว นี่ผมมาตกก็หน้าประตูแหละมันกิน ครับ มันจะอยู่หน้าประตูเลย ได้ปลาไหลครับพี่น้อง <laughs> น่าไปได้ปลาไหล
ครั้งแรกเลยครับปลาไหลกินจิ้งหลิว
<laughs> ปลาไหลทะเล
ปลาไหลทะเล
มื้อนี้พัดแซ่บด้วยนี่
เดี๋ยวปล่อยคืน
ครับ เดี๋ยวมาดูนะสองคนนี้ได้ปะ ได้ไหมครับนะ อันนี้ตกปลาเล็กครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ ได้เยอะไหม
ใช่นิดหน่อย
โอ้ โคน โอ้สะดกหมากตัวสวยเนาะ
ครับ
มันค่อนข้างเงียบอยู่วันนี้น้ำตายด้วย ผมไม่ได้ทุกตัวเลยเนี่ย
ตรงไหนครับ
ผมไม่ได้ทุกตัวเลย
ผมก็ยังมีแต่เพื่อนนะ
ตีปลาใหญ่ได้ปลาใหญ่กัน
ครับผมก็หลุดไปตัวหนึ่งแล้วก็หายไปเลย ตั้งเบรกอ่อนไปปลากระพง มาแล้วครับพี่น้องเห็ดโคน ตัวใหญ่ๆเลยครับ อุ้ยหลุด <laughs> ถ้าขึ้นมามันตัวใหญ่อุ้ยนั่นอะไร ปูเหรอ
ปูแล้วมั้งเนี่ย
ปูมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
มีปู
ปูปะ
อะไรเนี่ยดูปู
ปู
เรามันออกไงวะเนี่ย
โดนปูโดนปู
ครับ
สลัดสลัดใหม่ก็ได้ ออกแล้ว
ขาดก็เกิด
ปูเรามาแล้วพี่น้อง
อยู่ไหมล่ะ
ระวังขาดนะ <laughs> นู่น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 ใสสวยๆเลยนะ ครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เลี้ยวขึ้นครับเลี้ยวขึ้น ทุกอีใสสวยๆนี่ ไอ้พวกนี้เห็นเหยื่อปลอมไม่ได้พวกเนี้ย ชอบมากเลยนะกำลังดื้อเกือบขาดเลยเนี่ย
เกือบขาด
เกือบขาด
เกือบขาดเดียมีสายหน้า
กินขุยกินขุยลื่น สวยๆครับ นาได้ยัง
ได้กระพงตัวหนึ่ง
โอ้ไซส์กิโลครับ
ประมาณโลนึงเลยครับ
ประมาณโลนึงมีแต่ไซส์กันเหรอครับส่วนมาก
แล้วกูเราตามเหยื่อ สองตัวไม่กัดเลย น้ำมันใสครับ
ครับครับ
มันเห็นเหยื่อเพราะมันมาถึงตรงนี้มันเห็นเหยื่อมันไปเลย
ครับครับ ได้ไหมครับนะ
ครับผม
ได้ยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยใช่ป่ะ แล้วมีกัดบ้างป่ะ
กัดอยู่ครับ มีครับ กัดตรงเสาเนี่ย
กัดตรงเสาเนี่ยแต่ว่าไม่โดนเบ็ด
ใช่ครับโฉบไม่แต่ไม่โดน
ครับครับเอามีเวลาอีกทั้งวันเลยครับนี่เพิ่งจะ9 โมง มันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
กัดยังครับนะ
ครับสวัสดีครับ
ฮะ ได้ตัวหนึ่งละ ปลาอะไรครับ กูเรา ผมไปแช่ฝั่งเขาเหรอโอ้ห้อยอยู่นี่ นี่เลยกำลังลาเหยื่อเลยไซส์เนี่ย โอ้ใช้เหยื่อตัวเล็กๆเลย ผมมีแต่ตัวใหญ่ <laughs> เอามันหมานะครับ มีเวลาทั้งวัน ครับผมพี่น้องตอนนี้ผมก็ จะกลับแล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมจะไปเทศหมายอีกหมายนึงครับพี่น้อง มีหน้าเทศหมายกับหน้าตู้ครับ หน้าตู้หมายหน้าตู้นะครับหน้าตู้หาให้ หน้าตู้ให้ไปเทศเบิ่งกันนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตกเต็มที่หรอกครับตกช่วงเช้าแล้วก็ช่วงสายมากก็ย่างทายให้ พี่น้องเบิ่งว่า ได้ปลาอย่างเช่นนั้นนะพี่น้อง ก็ผมก็จะ กลับระบาดเนี่ย ก็ตามนั้นนะครับตามที่ผมทายให้เบิ่งแหละครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงเช้าครับผมก็จะกลับแล้วครับ ไปเบิ่งหมายใหม่ ก็น่าๆกำลังตกกันเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ได้เรื่อยๆอยู่ กัดว่ากัดดีกูเราตามเหยื่อแต่ว่า บางทีมันก็บอกเหยื่อพี่น้องน้ำมันใสมือนี่น้ำดีน้ำใสนะครับมันเห็นเหยื่อมันก็เลยตื่นๆจังหน่อย โอเคนะครับผม ต้องขอโทษเด้อครับ หน้าเพื่อนๆคนใดที่ว่าผมลืมติดต่อให้มานะลืมโทรกลับนะครับ ผมมาไล่เบิ่งเอ้าลืมหลายคน ขอโทษนะครับอย่าว่าผมนะครับเดี๋ยวไม้หนาเดี๋ยวผมจะพยายามบ่ลืมครับพี่น้อง มาแต่บ้านเมื่อยๆก็เลยลืมเลย เพิ่งมาหอดแต่บ้านแบบกลับโคราชเพิ่งมาก็เลยเมื่อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเทศหมายใหม่ค่ะมี ปลามีโตเดี๋ยวผมแจ้งทาง YouTube นี่แหละครับ ไปครับผมสวัสดีครับ